ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ Budapest นะครับนี่เป็นแม่น้ำ Danube ครับ แม่น้ำที่เราเซียนอยากมาที่สุดครับในบรรดาแม่น้ำทั้งหมดใช่ไหมครับโจ้
ใช่ครับ จริงๆเราเห็นมาตั้งแต่ออสเตรียนะฮะแม่น้ำมันเนี่ยแหละ
เราก็มาถึงนะครับสถานีรถไฟ Budapest เคเลตีคูนะครับ มันช่างต่างกับออสเตรียเหลือเกินครับแต่ว่าแบบนี้นะครับที่เราชอบ เพราะว่าออสเตรียมันสวยเกินไปมันดีเกินไปครับ ก็เหมือนผู้หญิงไงครับมัน เขาดีเกินไปครับ <laughs> เราเลยไม่ชอบครับ ใช่ไหมครับโจ้
อันนี้ no comment ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกรุง Budapest แล้วครับ เมืองหลวงของประเทศฮังการี ก็ contrast กันมาก2วันนี้ ฝั่งนี้รถไฟของฮังการีครับฝั่งนี้รถไฟของออสเตรีย <laughs> เราคงจะเห็นความแตกต่างกันอย่างเงี้ย
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้ามาซื้อตั๋ว ที่จะไปโครเอเชียครับเมืองหลวงก็คือซาเกร็บ แต่ลองดูว่ามีตั๋วหรือเปล่า ที่นี่คล้ายหัวลำโพงครับความรู้สึกนะ เก่าคลาสสิกเหมือนกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของ Budapest นะครับ ก็ ตู้มันเสีย ก็เลยต้องมาใช้ระบบ manual แทนคือซื้อกับคนนะก็เลยคิวก็เลยยาว ทีนี้ผมก็เลยมีความเห็นเรื่องค่าเงินนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้ลองดูแล้วเนี่ยค่าแลกเงินมันถ้าเกิดแลกตามร้านมาตรฐานที่อยู่ในสถานีรถไฟเนี่ยเขาให้ 230 โฟเรียนต่อ1ยูโรฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น rate จริงๆเนี่ยปัจจุบันมัน290เท่ากับเราขาดทุนเนี่ย60 ฟอเรียนต่อ1ยูโรก็คือประมาณ10 บาทเลยฮะใส่เอาเงินไทยไป40 บาทได้กลับมา30 บาทเราขาดทุนไป
คือขาดทุนไป 20%
เกือบ 20-30% เลย ดีสุดคือไปแลกผ่านตู้ ATM ฮะ กดเท่าไหร่ก็เสียแค่100 เดียวค่าธรรมเนียมต่างประเทศผมว่ามันดีสุดแล้ว ไม่ต้องพกเงินมาเยอะนะฮะมันกดผ่านตู้เอาถูกกว่า นี่เหี้ย เก่ามาก
ตามคาดครับก็รถไฟก็
สถานีใหม่นะ แต่มัน
เก่าครับใช้ได้เลยครับเราชอบครับ
เก่า ที่สุดเราก็มาถึงโรงแรมของเราจนได้นะครับ Home Made Hostel หรือโรงแรมทำเอง ก็เก่าโคตร แต่ข้างในเขาได้รางวัลนะฮะผมว่ามันคงสวยละ เราไปไหนต่อละ
อันนี้ก็เป็นห้องที่ เรามา พักกันนะครับ ก็คือเราอยู่กันชั้น2คือ มันเป็นโฮสเทลที่ มีเอกลักษณ์มากๆ คือเป็นเหมือนกับบ้านเขาเองแล้วก็มาดัดแปลงเป็นโฮสเทลนะครับ นี่ก็เป็นห้องเหมือนกับเป็นหอนอนรวมกันครับ มีทั้งหมด3เตียงที่เห็นนะครับ ข้างบนก็เป็น3เตียงเรานอนกัน เตียงบน ผมเนี่ยนอนชั้นบนเตียงนี้ เพื่อนผมเนี่ยนอนโจ้เนี่ยนอนเตียงนี้ ตรงนู้นมีคนนอนอยู่แล้วไม่รู้ใคร เดี๋ยวไปทำความรู้จักทีหลัง ที่นี่เจ๋งมากครับ คนอัธยาศัยดีครับ สะอาดด้วย น่ารักด้วยครับ ผมชอบโฮสเทลที่มัน อะไรที่มันเล็กๆ น่ารักแบบนี้ บางทีพวกที่ผมไปนอนมาอย่างมอสโกหรือว่ามาอย่าง ปรากอย่าง เวียนนาอย่างเงี้ยมันดูใหญ่ไปอ่ะ มัน ไม่รู้มันวุ่นวาย ไม่ชอบ ชอบงี้ดีกว่า ไม่รู้ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วครับที่จะไปเที่ยว กรุง Budapest ครับ ประเทศฮังการีนั่นเอง แต่ว่าสะดุดใจครับ คือที่เราเข้ามานี่แหละ ยังไม่เห็นรายละเอียด มันเป็นแบบ บ้านสไตล์ Europe ตะวันออกแบบที่น่าทึ่งมากครับ ไอ้ที่ หอพักเยาวชนที่เรานอนหรือโฮสเทลเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ Home Made Hostel ป้ายแดงนี่เอง ดูแล้วแบบ ชอบที่นี่ว่ะ ได้ใจว่ะ ไปเดี๋ยวไปดูตัวเมืองกันดีกว่า
ตอนนี้ครับเราก็นั่ง รถบัสสาย 173 เนี่ยมาอยู่ที่
ตรงไหนครับเนี่ย
something สักที่หนึ่งที่แบบ
somewhere
เป็น unseen ของ Budapest ฮะมองไปนี่ผมเกือบมองรัสเซียนะตึกแท่งๆอย่างนี้เลย
เราอยู่เขตชานเมือง
เราอยู่ชานเมืองของ Budapest ฮะเราจะมาหาของที่เราหาในเมืองไม่ได้กัน
นั่นคือ
กล้องครับ
กล้องอะไรครับ
กล้องถ่ายรูปฮะ ตอนนี้ผมเซียนมาก
มันกล้องโปรใช่ไหมครับ
กล้องโปร
<laughs> ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงโพลุตจนได้แล้วนะฮะ อยู่ข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วไปก่อน
นี่โรงแรมครับ ไปก่อนครับไปก่อน ดีใจไหมครับโจ้
โอ้ดีใจครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้กล้องถ่ายรูปแล้วนะครับ
Offer
โชว์กล้องถ่ายรูปหน่อยสิครับ
อันนี้ครับ
นั่นแหละครับ ตอนนี้เป็นโปรโจแล้วนะครับ ตอนนี้กูถือของหนักมากครับ มึงเรียกดูแผนที่แล้วมาที่ถือของแล้วครับ ครับตอนนี้ก็นั่งอยู่บน รถเมล์นะครับของฮังการีเขากรุง Budapest เหมือนรถเมล์ไทยบ้านเลยครับเก่าเหมือนกันเลย แต่ค่านั่งเนี่ยแพงแพงครับ ตอนนี้จะกลับ เข้าสู่บริเวณที่เป็นนักท่องเที่ยวเขาเที่ยวกันแล้วพอกันทีครับห้างเบื่อ
อืม
ครับก็สวัสดีครับยามเย็นนะครับ
สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้เจอกันเย็นมาก
เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มภารกิจนี้เราไปทำอะไรมาครับ
<laughs> เราไปซื้อกล้องใหม่ครับ
เราไปซื้อกล้องมาครับอันนี้ครับ
อันนี้ได้มาแล้ว
4 ชั่วโมงนะครับ
4 ชั่วโมง
ตอนนี้เราถึง Budapest จริงๆแล้วครับ
Budapest ที่ทุกคนรู้จักครับ ผมไม่ใช่ที่ผ่านมาตอนเช้า
ครับ ข้างหลังเรานี่เป็นรัฐสภานะครับ มันเป็นรัฐสภาที่สวยงามมากกว่าที่ไหนในโลกครับตรงที่ มันมีแม่น้ำ Danube อยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ คือใกล้ตกดินนะครับยิ่งเพิ่มความสวยงามเข้าไปใหญ่ครับ สำหรับวันนี้อาจจะได้แค่นี้ครับ
ครับ
ต้องขอโทษจริงๆครับ
ตอนเช้าเจอกัน จัดเต็มพรุ่งนี้เช้าทั้งวันแน่นอน
เวียนนาแพ้ Budapest ก็
ตรงนี้แม่น้ำเนี่ยฮะแม่น้ำคือแม่น้ำ
ตรงนี้เนี่ยแหละครับมีแม่น้ำครับ
ไม่ใช่เวียนนาไม่สวยนะครับ แต่ว่าเวียนนาไม่มีแม่น้ำตรงนี้ ให้ถ่ายรูปนั่นเอง
ยังไงแล้วก็ ประทับใจครับที่นี่รู้สึกว่าที่นี่เป็นเมืองน่าตะลุย เมื่อเทียบกับ
เมือง
2 3 4 5 เมืองที่ผ่านมาเลยครับ
ครับ ใช่แล้ว
เมืองนี้มันยากกว่าเยอะครับ ทุกอย่างเป็นระบบอนาล็อกครับ ที่นู่นคุณอยากได้อะไรคุณก็ได้หมดครับไม่ยากที่นี่ ยากครับ
เลเวลเพิ่มมานิดนึงฮะจาก
ครับ
ปกติ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนละกัน กินข้าวต่อหน้า รัฐสภาฮังการี Budapest วันนี้ต้องลากันไปก่อน เราพบกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเหมือนกับ ตลาดตอนเช้าตลาดสด Budapest เขานะครับ ใกล้ที่พักเรา มันก็เป็น market hall ของที่นี่นะครับ ความรู้สึกเหมือนสามย่านเลย
แสบตาครับตอนนี้
ครับกลับมาอีกครั้งครับสวัสดียามเช้าหรือเปล่า 11 โมงแล้วพอดีเราไปกินข้าวมาก็เลยสายหน่อย เราขี้เกียจตื่นเราตื่นไม่ทันครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับโจ้
จะอยู่ที่ อะไรนะโบสถ์ชาวประมงฮะ หรือ Fisherman Bastion
นั่นแหละครับก็ ที่นี่เขาสร้างไว้เพื่อรำลึกถึงชาวประมงครับ
เหรอ
จริงปะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
<laughs> ไม่ได้อ่านมาขอโทษที แต่ว่า Fisherman ก็ต้องเกี่ยวกับชาวประมงนะข้างหลังเรานี่เป็นอะไรครับ
เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดใน Europe ฮะแม่น้ำ Danube
ครับ ที่สวยๆเป็นฉากหลังคือเป็นรัฐสภานะครับของ ชาวฮังการีเขาณเมือง Budapest นะครับตอนนี้เราอยู่ที่คือเมืองนี้มันชื่อ Budapest ครับมันเกิดมาจากคำว่าบูดากับเปสครับ บูดาเนี่ยคือฝั่งนี้นะครับกับเปสครับคือฝั่งนี้
อืม
ผมสังเกตว่าเมืองฝั่งบูดาเนี่ยเป็นฝั่งที่แบบมีเนินขึ้นลาดชันครับแต่ฝั่งเปสเนี่ยเป็นฝั่งที่ราบลุ่มครับ มีสะพาน ข้ามแม่น้ำก็หลายสายอยู่แต่ที่สวยสุดก็ไม่เห็นนะครับในกล้องอยู่ด้านนู้น ตอนนี้เราก็มาผจญกับกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งจากกรุงปรากที่เราเคยเจอและกรุงเวียนนา ตอนนี้เราก็เจอที่กรุง Budapest อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ โปรโจก็ได้กล้องมาแล้วครับ มีอะไรจะพูดบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ เรารู้สึกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่าสนใจมากครับ คือเมืองนี้มันต่างกับที่เวียนนาหรือแม้แต่ปรากตรงที่ว่า มันค่อนข้างจะ ลูกทุ่งนะครับ คือคำว่าลูกทุ่งเนี่ยคือมัน เหมือนกับว่า มันต้องดิ้นรนเอาเองอะ ทุกอย่างไม่สามารถหยิบจับต้องการได้ง่ายเหมือนจากพวกเวียนนาแบบเฮ้ยอยากนั่งรถไฟว่ะ อยากทำนู่นทำนี่ว่ะมาดู information ดูอะไรอย่างงี้การสัญจรที่ถูกต้อง คนพูดภาษาอังกฤษกันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แต่จริงๆก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่เรียกว่าสบายพอสมควรนะฮะแต่ว่าอาจจะสู้เวียนนาไม่ได้แต่ก็ถือว่าสบายพอสมควรแล้ว
มาดูเรื่องค่าครองชีพก่อนค่าครองชีพก็โอเคครับน้อยกว่าออสเตรียประมาณ 30% ได้ครับ ก็เกือบๆเท่าที่ไทยอะครับ การคมนาคมก็ดีนะครับ ทุกอย่างก็ซื้อเป็นตั๋วเดียวครอบคลุม เพียงแต่ว่ารถมันเก่าไปหน่อยครับรถ tram รถบัส รถ metro นะครับ
มี metro เขามีสถานีหนึ่งฮะเก่าเป็นอันดับ2ของใน Europe เลยเดี๋ยวเราจะไปกันนะ
อันนี้เองที่ตัวสถานีรถไฟนี่ใครออกแบบให้
เขาชื่อเอฟเฟลอะ
เอฟเฟลหรือไอเฟลครับ
กุสตาฟเอฟเฟลก็คือไอเฟลนั่นเองฮะคนเดียวกับที่เรารู้จัก
เอฟเฟลนะครับ แล้วเขาเกี่ยวอะไรกับหอไอเฟลอ่ะ
เขาเป็นคนสร้างหอไอเฟล
อ๋อคือเขาสร้างหอไอเฟลด้วยแล้วเขาก็
เป็นสถาปนิก
มาสร้างสถานีรถไฟด้วย
เป็นคนออกแบบ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันครับ
ไม่เกี่ยวแค่คนเดียวกัน
ตอนนี้แสบตาใช่ไหมครับ
แสบตามาก
อยากเลิกใช่ไหมครับ
แว่นโดนขโมยครับผม
แว่นโดนขโมย
ไม่มีแว่น
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูตรงอื่นต่อครับ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับ
แว่นโดนขโมยครับ กลับมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากเรากินที่มอสโกมา มื้อนี้เรากินมื้อนี้เพราะว่าเรา มีเงินที่เหลือจากการแลกครับเราไม่อยากแลกกลับแล้วเพราะว่า
เรากดมา
อ๋อกดมานะฮะเงินมันเหลืออยู่เยอะวันนี้เป็นเศรษฐี จานนี้ก็จานละประมาณ 200-300 บาทไทยฮะก็ถือว่าแพงอยู่แต่ก็ ถือว่าถูกนะถ้าเทียบกับภัตตาคารใน Europe รสชาติก็ดูน่ากินนะข้าวผัดหมกงาด้วย ไปกินข้าวกันเถอะมื้อเช้ามื้อแรก ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินไป ข้างหน้าเขาเรียกว่าจัตุรัสฮีโร่ มันเป็นที่ที่เป็นแบบวีรบุรุษของ ชาวฮังการีนะฮะ เขาสร้างอนุสาวรีย์ไว้มารวมๆกันแล้วเรียกรวมๆกันเป็นจัตุรัสของพวกวีรบุรุษของเขา
แล้วข้างซ้ายเรานี่เป็นถนนอะไรครับ
ตรงนี้นะฮะคือถนนแอดลิซซี่
เหมือนช่องอลิเซ่ใช่ไหมครับ
เหมือนคลองอลิเซ่เสมือนราชดำเนินของบ้านเราฮะคือถนนเส้นหลักของเมืองและใหญ่ที่สุดเป็นอเวนิว
ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างครับโจ้
ตอนนี้21องศาครับร้อนตับแตก
ถุงมืออยู่ไหนล่ะครับ
มันซุกอยู่ในส่วนที่ลึกสุดของกระเป๋าผมไปแล้ว
ก้นบึ้งเลยครับหัวใจใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ข้างหน้านี้ เราผ่านมากี่จัตุรัสเราก็ไม่รู้นะครับทริปนี้เยอะมาก
ชอบจัตุรัสอะไรมากสุดครับ
ชอบจัตุรัสฟุตบาทครับ
<laughs> ทำไมครับ
หนาวอ่ะ
<laughs> มันหนาวนะครับคือที่นี่21นะครับแต่ซึกประธานลบ21นะครับ
ห่างกัน40องศา
ห่างกัน10 องศา
โอ้ตอนนี้เราก็ข้ามมาจนถึงฝั่งนี้แล้วนะฮะ เป็นลานกว้างอีกแล้ว ที่นี่ก็เหมือนกับเป็น แต่ว่าเป็นจุดศูนย์กลางมันก็คงไม่ใช่ฮะ แต่คนประชาชนเขาก็มาที่นี่กัน มาถ่ายรูป
มันจุมพิษป่ะครับ
มันก็จูบทุกที่อยู่แล้ว
<laughs> อยากทำบ้างไหมครับโจ้แต่ไม่ใช่กับกูนะ
ไม่อยากฮะ ไม่อยากครับ
ไม่อยากนะครับโอเคครับ แล้วโจ้มาที่อยากทำอะไรครับ
นี่ฮะ อะไรนะ ผม
อยากมาทำอะไรครับที่นี่
มาเที่ยวครับ ผมชอบเที่ยว
<laughs>
มาด้วย
ครับตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่ใน ชุดของเราสองคนก็เปลี่ยนแล้วเป็น แบบนี้
มันชุดแบบที่อยู่ในเมืองไทยได้แล้วฮะตอนนี้เนี่ย
มันร้อนแบบเมืองไทยแล้วครับ ผมว่าตอนนี้สัก 28-30 องศาแล้วครับร้อนมาก
คนที่นี่เขาก็เป็นใส่ทีเชิ้ตกันเยอะแล้วนะครับเราก็ ทำตามเขาบ้าง
เป็นครั้งแรกที่เห็นคนฝรั่งใส่ชุด แบบคนไทยในประเทศ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยครับ มัน ใช่เลยครับอากาศที่นี่ กระเป๋าเราหนักขึ้นเยอะเลยครับ ข้างหลังนี้ก็เป็น Heroes' Square นะครับก็ตามชื่อครับจัตุรัสฮีโร่ครับเพราะฉะนั้น จัตุรัสนี้ก็ต้องมี ประติมากรรมแกะสลักของฮีโร่อยู่นั่นเอง
กลาง7คนนี้ก็เป็นวีรบุรุษของชนชาติของที่นี่ ส่วนเราก็เป็นแค่นักท่องเที่ยว
เราเป็นแค่นักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปที่สุดท้ายแล้วของ จุดชมวิวของที่นี่ครับนั่นก็คือเป็นเนินเขาเพื่อ มองลงไปเห็น แม่น้ำ Danube แล้วก็รัฐสภาอยู่แล้วก็มีสะพานแขวนอยู่ ก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงแต่ว่า คิดว่าก็น่าจะกล่าวลากัน กลับ Budapest กันที่แล้วล่ะครับ
พรุ่งนี้พวกเราจะเข้าโครเอเชียกันแล้วฮะ
ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ทำวีซ่ามาเห็นเขาแค่บอกว่ามี multiple Schengen เราก็สามารถเข้าไปได้แต่ต้องลองดูอีกทีหนึ่งตะลุยโลกอีกแล้วครั้งหนึ่ง
สนุกแน่นอนพรุ่งนี้โครเอเชีย
ครับหมอๆตะลุยโลกครับยังไงวันนี้เราลาไปก่อน เราประทับใจเมืองนี้มากครับ Budapest ฮังการีครับบ๊ายบายครับ
เริ่มครับ
ครับสวัสดีครับก็ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ เนินชมวิวจุดสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ครับซึ่งสูงที่สุดมากของ Budapest ฮังการีนะครับ
สูงเกือบเท่าภูกระดึงฮะเหนื่อยมาก
เวอร์ ผมว่า ภูเขาทองนั่นเองครับ ก็ที่นี่สวยมากครับมีคนมา ชมวิวที่นี่เยอะมากครับทั้งท่องเที่ยวแล้วก็คนท้องถิ่นนะครับ
มันเป็นไฮไลท์ของที่นี่
ที่นี่ผมให้ 100 เต็ม 10เลยครับ
เวียนนาแพ้อีกแล้วมุมนี้
เวียนนาก็สวยครับแต่ว่าผมชอบที่นี่มากกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาที่นี่ นั่งกินพิซซ่าสักพักหนึ่งแล้วก็รอให้ตะวันลับขอบฟ้าไป โคตรโรแมนติก
เราจะกินดินเนอร์กันบนนี้ครับ วิวเนี้ยภัตตาคารยังไม่มีเลยฮะ
ใช่ครับ สำหรับวันนี้เราก็คง เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องบอกลา Budapest ไปแล้วนะครับฮังการี โจ้ครับหันมามองกล้องสิครับ
โอเค
มีอะไรสั่งลาไหมครับ
ไม่มีแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้
ครับงั้น บ๊ายบายครับเจอกันที่ซาเกร็บโครเอเชียถ้าเราได้ไปนะครับ
โครเอเชีย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ